โอ้มึงเข้านี่ตัวสามตัวนกหนึ่งด้วย
ร่วง
อยู่ข้างในอ่ะข้างในหนึ่งตัวด้วย
ไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหว
โอ้มึงร้องไว
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหว
อุ้ย
ผมไม่ไหวจริง
อุ้ยอ่าเปลี่ยนแม็ก
มึงก็เข้าดีเธอเข้าเลย
เขาไม่ได้ผมไม่มีคนช้านะ
อุ้ยเหี้ยมีแต่ตัวเออมาจากสตีเปียว
เฮ้ยมึงเอออะไรมึงมึงเออเปล่าควายโง่ด้วย อย่าปัญญาอ่อนขอร้องขอร้องอย่าปัญญาอ่อนเหี้ย ตบปาก เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรฮะ
มึงดูจากดาเมจกูสี่แปดใช่ป่ะเออ
เหี้ยอะไรล่ะ อะไรมึงนะเบมึงโคตรตลกอ่ะมาบอกดิ ไม่ได้ตึงเหี้ยหรอก ทำทรงเหี้ยคนโง่มึงอะโง่สุดแล้วเหรอ
มึงอ๋อรู้แบบ
ตาย ต่อเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
มันไม่
ตัวนี้ก็ไม่เอานะ
เอาก็มันก็ไม่เกี่ยวพี่มันก็ตายเหมือนกันแม่เอง ไม่เกี่ยวเลยเลย เอาแบบชนะก็พอแล้วว่าผมเชิญนักแข่งไง
แต่มันไม่ใช่ไงเออนี่มันแพ้
เออเอาก็ช่วยกันยิงดิมึงจะตายกันทำไมอ่ะเออโอ้โหตายคนกูดูดิเออกูดูดิเนี่ยโง่ดิ แชร์ก็โง่แชร์ก็โง่ดิ
โอ้โห
ดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกันล่ะเออกี่คิวด่าด่าเออด่าเขาเออปัญญาอ่อนคนคนโง่อะไรมันจะตีอะไรของ
แม่ง แล้ว กูด่าตอน
ไม่ดูไม่ดูตัวเองเลยศูนย์คิวอ่ะ
เอาหน้ามึงไปด่าโอ้บ้านนี้สี่ตัว
มาดิมาดิ มึงมาดิ จะไปตายเลย
เออกูนอนแล้วไอ้เหี้ย กูบ้าน ลงมาได้ไงเดี๋ยวบ้านนี้โอ้สี่ตัวเลย
เกินไปเปล่า ไม่เกินไปเปล่าสองสาว ไม่สองสาวทำเกินไปเปล่า
เออ ผมผมเนี่ยไม่ตายพี่ผมเนี่ยไม่ตายมาดูดีเพื่อนออกนอกหมอกเลย เชี่ยนอน โอ้ โหมาแล้ว
เฮียนอน นอนจนหำโผล่อะไรเฮ้ยมึงอ่ะ ตาย
ไอ้เหี้ยเขาเขาไปอยู่ตั้งแต่แบบมันดีเลยอะ